ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ตอนเช้าอีกรอบนะครับมื้อนี้เป็นมื้อหวยออกนะครับ หวยลาวพัฒนาออกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง ครับก็ รอบนี้ครับ หลวงพี่เอนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีแล้วเด้อครับ รอบที่แล้วครับบ่ได้ติดตามนะครับ รอบที่แล้ว บ่ได้ติดตามให้พี่น้องเพิ่นเข้าครับ หลวงพี่เลยว่าบ่ให้บ่ให้สัมผัสนะครับคันสัมผัสยามใด เราว่าตัวเลขบ่เข้าครับเราเลยส่งเป็นตัวเลขมาให้นะครับ ครับรอบที่แล้วของเพิ่น มีอยู่สี่คู่นะครับ สี่คู่แล้วก็มีตัวรองครับ เซียนนาดีก็ไป เบิ่งนำเล่าอยู่เบิ่งนำหลวงพี่เพิ่นอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็โชคมันอยู่ครับเพิ่นก็ได้อยู่ สำหรับรอบที่แล้วครับเลขเพิ่นตรงๆนะครับห้าเจ็ดตรงๆครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละครับเซียนนาดีก็จำได้แต่ตัวมันออกนะครับ ก็เสียดายลงให้พี่น้องติดตามให้พี่น้องอยู่เพราะว่าเราไปเรียนหนังสือนะครับ เพิ่นไปเรียนหนังสือหนองคายบัดนี้เพิ่นก็เข้าในห้องสอบ ห้องเรียนเพิ่นเพิ่นก็ บ่สามารถสิส่งมาได้นะครับเพราะว่าเพิ่น งดให้ใช้โทรศัพท์นะครับ ครับรอบนี้ก็มาตามต่อกันครับของหลวงพี่เอนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขของหลวงพี่เอนะครับเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกก่อนนะครับ ครับรอบวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผลหวยลาวออกสามหกห้าเจ็ดสองศูนย์นะครับแล้วก็ เลขท้ายสามตัวก็เจ็ดสองศูนย์ครับ ส่วนเลขล่างก็ห้าเจ็ดนะครับ ครับ ส่วนเลขล่างก็ห้าเจ็ด ครับเราก็มาตามต่อเลขหลวงพี่เอนะครับ ตามต่อ รอบนี้ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องเลขหลวงพี่ก็ได้ ยามบ่ได้ติดตามเขานะครับ เผลอบ่ได้ครับสำหรับตัวเลขของหลวงพี่นี่ พุธ ที่สิบเก้า กคหกหก สองห้าหกหก ลาวพัฒนา หลวงพี่เอ ครับ ลาวพัฒนาหลวงพี่เอวิ่ง ลูด เอาเลขวิ่งก้อนนะครับ ครับเซียนนาดีเขียนวัฒนัดครับเอาไล่นี่ก่อนเดี๋ยว หลังจากเขียนแล้วครับจะว่างไว้ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ตรงๆน้ำกันนะครับ วิ่งสี่รองเก้า สี่ รองเก้าครับ เด่นสี่นะครับหลวงพี่เด่นสี่ เด่นสี่รองเก้านะครับ จับคู่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง เก้าห้า เก้าสอง ครับ ตัวเด่นของหลวงพี่นะครับรอบนี้ก็ ครับ ตัวร่องกระเด็นนะครับร่องเพิ่นเด่นให้เก้าสองนะครับ เด่น รองสองด้วยครับเด้อ รองเก้าครับรองสอง เด่นสี่รองเก้าครับ ตัวกันก็มีนะครับตัวกันก็มีอยู่สามคู่นะครับเด้อเดี๋ยวเซียนนาดีสิเขียนลง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไป พร้อมๆกันนะครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเด้อพี่น้อง รอบ อยากให้พี่น้องถือทุกงวดเลขสำหรับตัวเลขบ่อยากให้พลาดจักเม็ดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาคือกันนะครับ ขนาดเซียนนาดีเป็นผู้ คำนวณหวย ก็ยังบ่ นั่นอยู่ ก็ยังบ่โชคบ่หมานคือกันล่ะครับได้แต่เลขวิ่งนะครับได้แต่วิ่งขึ้น เพราะว่าเฮาวิ่งเนี่ยเฮาสิบ่ขาดทุนนะครับ ลอง ชุดกันตัวกัน กัน กันมีเก้าเก้า สี่สี่ แล้วก็เก้าสี่ ครับ นี่คือชุดกันนะครับ ศิษย์หลวงพี่เอศิษย์ ปู่ยางคำ ปู่ ยางคำ ครับเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ครับเดี๋ยวไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาได้แคปหน้าจอด้วยครับบัดเพราะว่าเขียนบ่ถนัดครับยามใดก็ได้ ต้องเอาแบบนี้นะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาของหลวงพี่เอนะครับวิ่งรูด ซีนะครับเด่น ซีนะครับเด้อเด่น ซี แล้วก็ล่องเก้านะครับเด่น ซีล่องเก้า ตัวล่องก็ระบายสีให้นำคือเก่าแล้วครับ ย่านพี่น้องเขาบ่เห็นเลขวิ่งล่อง เด่น ซีล่องเก้านะครับ สายวิ่งสายหลุดนะครับ จับตามองให้ดีนะครับเด่น ซี ชุดจับคู่ก็มีสี่หนึ่ง สี่สองนะครับเก้าห้า เก้าสองนะครับเด่นสี่สองกับเก้าสองครับ เด่นสี่สองกับเก้าสองนะครับเก้าห้ากับสี่หนึ่งตัวร่องนะครับก็อย่าถิ่มอย่าปาครับ ตัวร่องสุดกันก็มีเก้าเก้า สี่สี่นะครับ เก้าสี่ครับ สามคู่ ครับ เพราะว่าระวาดระวังเบิ้ลนะครับของหลวงพี่ตะกันกันไว้กันเบิ้ลระว่ากันเบิ้ลก็มาเก้าเก้ากับสี่สี่นะครับ ส่วนเก้าสี่เนี่ยเรามาจากไสเราก็ประกบคู่ตัวนี้นะครับเทียบมันมานำกัน ครับ ก็รอบนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆไปนำกันเด้อครับเลข ลาวพัฒนาของหลวงพี่เอครับ ครับสำหรับทางช่องก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นผู้นำเสนอเป็นสื่อกลางให้ เอฟ ซี สุขุสุคนได้เอามาลุ้นไปเสี่ยงไปเทียบไป เปรียบเบิ้ง เลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับก็ขอให้ พี่น้องเฮามีสติในการรับชมรับฟังนะครับก็ รอบนี้ก็ ขอให้มันๆคือเก่านะครับสำหรับเลขศิษย์ปู่ยางคำครับหลวงพี่เอ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ